สวยมาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน Pikulham นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวทินท์แบบน้ำของ Sasi นะคะ ก็จะมา swatch รีวิวทั้ง 5 สีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่สีแรกกันเลย ตัวนี้นะคะทินท์เนี่ยเขาจะเป็นเนื้อน้ำเป็นลักษณะคล้ายๆลิปจิ้มจุ่มแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็สีนี้นะคะ เบอร์1ชื่อว่าเบอร์รี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเบอร์1เบอร์รี่นะคะ ก็จะได้สีประมาณนี้เลยค่ะ เบอร์1เบอร์2ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงปากกันเลยดีกว่า เบอร์2ค่ะ สีนี้ชื่อว่าแครอทนะคะ จากที่ใช้มามันก็ดูส้มๆนะ พี่ก็รู้สึกว่ามันสบายปากมากเลยค่ะ ทุกคน คือเนื้อทินท์นะมันเป็นแบบเนื้อน้ำจริงๆ สบายปากไม่หนักปากเลย แล้วก็ไม่ได้ตกร่องด้วยนะคะ ต่อไปเบอร์3ค่ะ ปาปายานะ อันนี้สีส้มมากกว่าเมื่อกี้อีกนะคะ ทุกคน ฝาเขาน่ารักดีนะ คือฝาจะเป็นแบบใสๆแบบนี้ ให้ความรู้สึกแบบทินท์แบบเกาหลีมากเลยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวพี่กุ้นปาดให้ดู ปึ๊บ เบอร์3 ปาปายานะคะ สีนี้ก็สวยนะ เป็นสีออกส้มๆ ดูแบบเข้ากับสีผิวพี่กุลมากเลยนะคะ เบอร์3สวยอยู่ ต่อไปเป็นเบอร์ที่4นะคะ อันนี้ชื่อว่าแคนตาลูปนะ พี่กุลเห็นว่าสีนี้เนี่ยดังมากๆใน Twitter นะคะ คนรีวิวเยอะมากๆ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ อู้ สีสวยมาก ว่าสีอื่นสวยแล้วสีนี้ก็สวยเหมือนกัน สวยมาก ตัวนี้สีน่ารักมากเลยนะ เป็นเหมือนตรงกลางระหว่างส้มกับชมพูนะคะ สีสุดท้ายค่ะ อันนี้นะคะ เป็นสี watermelon นะคะ เบอร์05นะคะ เบอร์5 สวอตทุกสีแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 นะ ประมาณนี้เลย ลองดูเทียบสีกันได้นะคะ ว่าแบบใครสนใจสีไหนเนาะ นี่ ประมาณนี้ นะ อันนี้เป็นเบอร์5นะคะ สีสวยมากๆเลยนะ เมื่อกี้เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าพี่กุลน่ะเอาลิปออกมาใช่ไหม ปาดที่มือ1ครั้งแล้วค่อยลงปากโดยที่ไม่มีการจุ่มลิปเพิ่มนะคะ ยังแบบทาได้เต็มปากขนาดนี้เลยนะ ลิปออกมาอย่างเงี้ยแล้วมันแบบทินท์มันเยอะมากนะคะ เราอาจจะปาดก่อน ปาดทีนึงแล้วค่อยทาลงบนปากนะคะ เพราะถ้างั้นเนี่ยมันจะอาจจะเยอะเกินไปได้ คลิปนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะคะ ทุกคนพี่กุลทำขึ้นมาเองนะคะ ส่วนใหญ่ในช่องของพี่กุลเนี่ยก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์ คือที่มาทำตั้งใจทำเพื่อเวลาคนจะซื้ออะไรนะคะ จะได้มาเจอคลิปของพี่กุลแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ เดี๋ยวพี่กุลจะเข้ามาตอบนะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย